สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำการเปลี่ยนดินชวนชมครับผม ซึ่งต้นนี้เพื่อนได้ให้มาครับผม อยู่จากอยู่กับเจ้าของเดิมดินค่อนข้างแน่นครับผม ดินมากไปครับ ก่อนหน้านี้ชวนชมต้นนี้ใบจะเหลืองบ่อยครับผม เพราะว่าน้ำถ่ายเทไม่สะดวกครับผม ถ่ายให้ทำให้ใบเหลืองและร่วงบ่อยครับ ผมจะทำการเปลี่ยนดินครับผม ขนาดเอาน้ำฉีดไว้ยังเอาออกยากเลยครับผม เพราะว่าดินแน่นครับ ขั้นตอนการปลูกครับผม ขั้นแรกให้เอามะพร้าวสับใหญ่ลงไปก่อนครับ ใส่ประมาณค่อนกระถางครับผม ขั้นตอนต่อไปผมจะเอาดินที่ผมหมักไว้ใส่ลงไปครับผม ดินที่ผมหมักไว้ผมจะผสมมะพร้าวสับเล็กด้วยครับผม เพื่อให้น้ำถ่ายเทสะดวกครับ จะไม่ค่อยมีดินครับใส่ไปพอประมาณครับ ที่เราจะวางตุ้มชวนชมลงไปครับผม เราจะยกตุ้มมาครับผม อย่าให้ดินเขาแตกครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เอาดินที่เราหมักไว้ใส่ลงไปให้รอบเลยครับผม ลักษณะจะเป็นดินโป่งครับ ทำให้น้ำไม่แช่และดินไม่อมน้ำครับผม ทำให้ชวนชมเจริญเติบโตได้ดีครับ และชวนชมของเราใบก็จะไม่เหลืองบ่อย จากการถ่ายเทน้ำไม่สะดวกครับผม ถึงจะเป็นไม้สีก็ทรงสวยดอกสวยครับผม ดอกเหมือนดอกกุหลาบเลยครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ